โรงเรียนสรรเพชญอัฐมาพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอโพประทับช้าง ตั้งอยู่บนพื้นที่บ้านโพประทับช้างหมู่ 2 ตำบลโพประทับช้าง อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร โดยกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียนสรรเพชญอัฐมาพิทยาคม เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2517 และมีคำสั่งศาลพิจิตรที่ 297/2517 แต่งตั้งให้นายดิเรกอยู่สุข ตำแหน่งศึกษาธิการอำเภอโพประทับช้างในขณะนั้น เข้ารักษาการในตำแหน่งครูใหญ่เป็นคนแรก ต่อมาปีพุทธศักราช 2518 กรมศึกษาธิการได้มีคำสั่งที่ 1835/2518 ลงคำสั่งณวันที่ 27 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2518 แต่งตั้งให้นายสมานเมืองทอง เข้ารับดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนสรรเพชญอัฐมาพิทยาคม ได้ก่อเกิดขึ้นด้วยความร่วมมือของนายเจือ นางสำเนียงจันทรมณี นายสุวรรณนางชื้นคลังเพชร นายตะวันคลังเพชร นายสำราญเมืองทอง และนายบุตรชานรงค์ ที่ได้ร่วมบริจาคที่ดินจำนวน 3 แปลง รวมพื้นที่จำนวน 36 ไร่ 2 งาน 39 ตารางวา เพื่อให้เป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียน และเริ่มมีการก่อสร้างอาคารเรียนครั้งแรกจำนวน 2 หลังครึ่ง มีห้องปฏิบัติการ ห้องโสตทัศนศึกษา ห้องพยาบาล ห้องพักครู โรงฝึกงานและบ้านพักครูขึ้นเรื่อยมา ปัจจุบันโรงเรียนสรรเพชญอัฐมาพิทยาคม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนางเอมออนเสือปรางดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียน 188 คน ข้าราชการครู 10 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน และนักการภารโรง 2 คน โรงเรียนสรรเพชญอัฐมาพิทยาคม ดำเนินการพัฒนานักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนให้มีความสามารถมีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษาจนถึงปัจจุบัน ดังตามปรัชญาที่ว่า คุณธรรมนำทาง สร้างสรรค์ชุมชน ฝึกฝนกีฬาเด่น มุ่งเน้นวิชาการ
รวมพัฒนาหมายมั่นให้ระบือ เพื่อไว้ชื่อสรรเพชรของเราเอ่ย